เบิ่งเด้อจ้าทุกผู้ทุกคน <coughs> มื้อนี้สั่งมะเขาควายพะนะจ้าสั่งมาลองกินเบิ่ง บ่เคยกินจักเทื่อจ้าเลยสั่งเห็นเพิ่นโพสต์ขาย สั่งแบบดองเลยจ้า มีแบบสดกับแบบดอง แถวบ้านบ่เห็นมีเดะจ้านี่ ว่ามันคืออิหยังวะก็เลยลองสั่งมาเบิ่งจ้า โอ้ตัวหน่วยใหญ่ๆ นี่จ้ะ มะเขาควายพะนะ <coughs> อยู่แถวบ้านนี่บ่เคยเห็นมีเดะจ้านี่ จักมันเกิดอยู่ทางใด เพิ่นแถมพริกเกลือมาให้พร้อมจ้า มีแต่พริกกับน้ำตาล ก็เลยไปเอาเกลือชูรสพริกใส่ใหม่จ้า คนก่อนจ้ะ เทื่อแรกจ้าที่เคยกิน เป็นกลิ่นแบบ กินจั่งใดบุจ้าบอกบ่ถูก <laughs> จักเป็น จักมันคือบักอิหยังมัน บ่เคยกินคือกันจ้านี่ เอาเทื่อแรกลองเบิ่งก่อนจ้า หน่วยสดบ่เคยลองมาลองแบบ ดองก่อนจ้า เปรี้ยว มันกลิ่นคือแบบ สมุนไพรจีนอิหยังจักอย่างหนึ่งแหมจ้ะ จิ้มพริกเกลือก่อน ขม ในมันจ้ะ เม็ดมัน แหลมๆยาวๆคือหน่วยมันล่ะจ้ะ เปรี้ยวจ้า เปรี้ยว บอกบ่ถูกว่ามันคือ ผลไม้ชนิดใด รู้แต่ว่ามัน มันเปรี้ยว มันเป็นกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นน้ำดองมันหรือว่า มันเป็นกลิ่นของน้ำดองเขาเจ้าหรือว่ามันเป็นกลิ่นของ หน่วยมันเองจ้ะบ่เคยกินก็เลยบ่รู้ว่า มันเป็นแบบใดมันเม็ดมันจ้ะ อือ นี่เม็ดมัน ลง ยำละเอียดบ่ได้จ้ะเข็ดแข้ว อืม นี่ก็ใหญ่โพด ย้านกัดบ่ขาด นี่จ้ะแต่ละหน่วย หน่วยเนี่ยเนาะจ้ะหน่วยใหญ่ๆเลย ส้มส้มแรง อืม ยาวๆแหลมๆ พี่น้อง จิ้มกับเกลือบักหลายก็ยังเผ็ด ยังยังส้ม เค็ดแข้วดีคักจ้ะ เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ดเลย บ่รู้ว่าลูกสดมันสิส้มขนาดนี้บ่ขนาดดองยัง เม็ดแข็งแข็งจ้ะ